สวัสดีครับ โทรศัพท์มือถือใครช้ามั่ง
หัวทำไมไม่แตกวะ
ของผมช้ามากนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ
สายเติมกับสายฟรี
นี่ครับแล้วมาดูนี่ของผม
โอ้จีเอ็น
ตอนนี้มีอยู่ เอ่อ ตัวเครื่องสามสิบสองจิกตอนนี้ใช้ไปแล้วยี่สิบแปดนะครับ
คูเปอร์ตาต่อไปเล่นเลยถ้า เล่นซ้ำให้ไหม สิบยี่สิบ
แล้วกดเข้าไปทาง
อย่าเพิ่งยิงเขา
ตรงจำนี่แหละครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มา Android นี่
โอ้เสียงแปลกๆนะเปิด
แล้วก็มา Wipe Data กดค้างไว้ แล้วก็ลบออกไปเลย กดลบไปเลย มาดูกัน
ไม่เคยจะบินเฮ้ยมันทำยังไงอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะนานมากเลย
อืมโอ้ยก็โดนยิง
ความจำเครื่องมันเต็มไวมากเลยครับ
เออ กระโดดลงมาชุบหน่อย
ดูดูดูกัน
ถ้าเกิดจะตายเราจะส่งน้ำลายดูเขาพูดจริงกับอะไรประมาณนี้
โอ้ นานมาก
เล่นโตแล้วมันก็ไอ้นั่นประจานเรา
เดี๋ยวนะสต็อปก่อนนะ
เขาจะไป
เริ่มแล้ว ดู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  โอ้โห ต้องเท่าไหร่เนี่ย
ก็อย่าลืมว่าเราไม่เจอผู้ชาย
ดูสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
หัวก็ไม่แตกอย่างเงี้ย
สี่หมื่นกว่า
แค่นั้นไม่มีปัญญาเช็คอะไรมาโอ้จะทำ
มาดูกันว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
อันนี้น่าจะไม่กดไลค์
โอ้ ต้องสี่หมื่นกว่าเลยเหรอ
เออเป้แกทำไมก็ทำอย่างนี้แหละ
เห็นไหม เห็นไหม สี่หมื่นกว่า
เรียกจุดคือสมองตูกับพวกสมองตอนนี้มันคือสุดอะไร
ผมดูมาจากคลิปวีดีโอคลิปหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามาทำงานในสมอง
ลองกดตามเลยครับ
เราจะใช้สมาร์ทโฟนวันสมัยสโตรตุปุปันการบนหน้าเอาจะเอาไปเรื่องให้
บอกเครื่องมันเต็มไวครับ เออ มาดูกัน มาดูกัน โอ้โห
มันหยุดมา
ได้สองพัน สองหมื่น
อุ๊ยสไนเปอร์
อืม ถ้าใช้ได้โอเคเลย
เอออย่าตาย นั่นไงเคยทำไม่ได้ดีนะที่จะเกิดไปดีนะเฮ้ยยังสามารถจะเกิดอะไรนะจะต้องเรียนนะนี่ก็มันเป็นสิ่งที่ดี
สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
เน็ตไม่ดี
มันต้องลบข้อมูลออกไป แล้วมาดูกันว่าตัวเครื่องเราจะเหลือเท่าไหร่ เมื่อกี้เหลืออยู่ยี่สิบแปด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มาดูกันมาดูกัน
เล่นหัวยากมาก
ว่าจะใช้ได้จริงไหม
นี่
โอ้โหเยอะมาก
หัวแตก
เยอะมากเยอะมากสามแล้วสามแล้ว สามหมื่นแล้ว หมดโหลด ติดตั้ง แกมอะไรก็ไม่รู้ โอเค
หัวแตก
มาถอยหลังเข้าไปดูกัน
เออนี่เหรอ
ดูดิ ดูดิ
เออ
สิได้บ
เป็
่
นอย่างนี้
โอ้เหลือยี่สิบสาม จากยี่สิบแปด โอ้เยอะมาก เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูอันนี้นี่
อูเน็ตหาย
นี่ไม่มี
โอ้น่าเบื่อ
โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย
มันจะชนะอยู่
ก็เข้าตรง Data นะครับ แล้วก็ Wipe Data เอา ไหนลองกดล้างอีกทีเนี่ย เข้าไปนี่แล้วเข้านี้กดแช่ไว้
พ่อครับ
กดปุ๊บ ลบ ครับหมดแล้วอ๋อ มาลองทำดูนี่นี่ เครื่องเราจะได้ไวขึ้นนะครับโอ้เออใช่ใช่ เขาทำแบบนี้นี่เอง โอเค ใครเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เลย
อะไรอ่ะแซ่
มามามาเดี๋ยวลองทำของลูกชายดูโอเค นี่ครับอย่าลืมกดติดตามใน ใน Facebook อยู่ไหน ไม่ใช่ YouTube เข้า YouTube นี่นี่ของพี่คนนี้
มีอันหนึ่งเสียงดังกว่า
นี่เลยนะครับพี่คนนี้เขาแนะนำมา ให้เครดิตเขาเลย
ดังดัง
โอเคนะครับ
เคนะครับ
อ่า
เยอะนะเราเนี่ย
โอเคนะครับนี่นี่ให้เครดิตพี่ก็เลย กดถูกใจให้ด้วย นี่นี่นี่ นี่
แล้วไม่กวาดเขาสอน
พี่เขานะ
โอเคค่ะ ทีนี้นะเคลียร์เรียบร้อยแล้วเรามาดูนะคะ
นี่
จาก ยี่สิบ กว่าๆ
ให้เครดิตพี่คนนี้เขาเลยนะครับ
ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ อันนี้เคยเคลียร์แล้วเนาะมันก็เลยลดลงไปนิดนึง แต่ว่า
อ่าฮะ
ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เหลืออีกสิบจิกเลยนะคะ
ดีมากเลย โอเคครับผม ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ